เอาความน่ารักของลูกชายคนเล็กเสือน้อยลีโอมาฝากแม่แม่ FC แฟนคลับค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel 6 กันยายน 2567 วันนี้เป็นวันเกิดของแม่เพ็ญค่ะ วันนี้ลูกชายก็โพสต์ซึ้งอวยพรวันเกิดแม่เพ็ญนะคะ จาก Facebook อาทิตย์โสดาลีโอค่ะ Happy Birthday นะครับแม่ พรใดๆ จะเท่าความรักจากแม่ แต่วันนี้เป็นวันเกิดแม่ลูกขอให้แม่มีความสุขมากๆนะครับ พร้อมอิโมจิหัวใจสีแดงแล้วก็หน้ายิ้มนะคะแฮชแท็กแม่เพ็ญค่ะ ก็เป็นคำอวยพรวันเกิดจากลูกชายนะคะ ที่อวยพรให้กับคุณแม่นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ก็ป้าเล็กก็ขอให้แม่เพ็ญมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับเสือน้อยลีโอไปนานๆค่ะ ก็ขอให้คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ให้สมคิดสมปรารถนาเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดทั้งไปและกลับค่ะ รวยรวยปังปังยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ